สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้มีเมนูอร่อยมาชวนเพื่อนๆทำกันค่ะ วัตถุดิบทุกอย่างเราจะทำเองนะคะ รวมถึงลูกชิ้นแล้วก็ชามหมูแบบนี้ค่ะ เมนูที่จะมาชวนทำวันนี้ก็คือก๋วยเตี๋ยวชามหมูต้มยำนั่นเองค่ะ นี่นะคะ หน้าตาโดยรวมก็จะออกมาแบบนี้เลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปทำลูกชิ้นแล้วก็ชามหมูกันก่อนนะคะ วัตถุดิบสำคัญค่ะ เนื้อหมูแล้วก็มันหมูแข็งนะคะนำมาบดรวมกันและนำไปแช่ฟรีซไว้ค่ะ อันนี้ของพี่แช่ไว้1คืนแล้วนะคะ ลูกชิ้นหมูจะเด้งอร่อย หมูต้องเย็นจัดค่ะ เป็นน้ำแข็งแบบนี้นะคะ เราก็นำมาสับๆเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ สำหรับน้ำแข็งและน้ำเย็นนี้เตรียมไว้ค่ะ เวลาปั่นถ้าเครื่องรู้สึกอืดๆนะคะ ค่อยๆทยอยเติมลงไปทีละนิดค่ะ ปั่นจนเนื้อละเอียดเลยนะคะ จะทำแบบนี้ไปจนหมดค่ะ ปั่นไปจนเสร็จนะคะ เดี๋ยวพี่ขอตัดไปตอนที่ปั่นเสร็จเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้พร้อมปรุงรสนะคะ ปริมาณของส่วนผสมทั้งหมดพี่จะแปะไว้ให้ตรงใต้คลิปค่ะ สามารถกดเข้าไปดูได้นะคะ ตรงนี้ใส่ปริมาณให้ไม่ได้ค่ะ จะบังหน้าจอเยอะนะคะ วิธีนวดลูกชิ้นให้เด้งก็ง่ายๆเลยค่ะ นวดนวดฟาดฟาดไปด้วยนะคะ ที่สำคัญเนื้อหมูของเราต้องเย็นจัดนะคะ ถ้าไม่เย็นก็แนะนำให้นำไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนเลยค่ะ ช่องฟรีซนะคะ พอนวดเข้ากันเสร็จแล้วก็ใส่แป้งค่ะ แป้งที่ใช้ก็จะเป็น2อย่างนะคะ แป้งอเนกประสงค์แล้วก็แป้งมันค่ะ ใครจะใส่แต่แป้งมันก็ได้นะ นวดจนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวจะปิดแรปนะคะ แล้วก็นำไปแช่ฟรีซค่ะ อย่างน้อย1ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เวลาก็ผ่านไปค่ะ พี่แช่จนลืมเลยนะคะ ผ่านไป3ชั่วโมงค่ะ นี่นะคะ ก็จะออกแข็งนิดๆแบบนี้ค่ะ นำมาคนนะคะ แล้วก็นวดให้คลายตัวค่ะ อย่าลืมนะคะ ลูกชิ้นจะเด้งอร่อยค่ะ ต้องเย็นจัดแบบนี้เลยนะคะ ยิ่งแช่เย็นได้นานแบบนี้ยิ่งดีค่ะ รับรองเด้งอร่อยแน่นอนนะคะ พอนวดจนคลายตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะมาทำส่วนของชามหมูกันก่อนค่ะ ขนาดของชามหมูแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ จะเอาหนาเอาบางค่ะ เล็กใหญ่ตามชอบนะคะ ของพี่ก็จะเอาใหญ่นิดนึงค่ะ ความหนาก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าใครอยากให้ผิวของชามเรียบสวยก็ใช้ทัพพีนะคะ แตะแตะน้ำค่ะ แล้วก็เกลี่ยด้านหน้านะคะ ก็จะได้ชามที่เรียบสวยค่ะ นี่นะคะ แบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็พักไว้นะคะ ถ้าใครจะลวกเลยก็ต้มน้ำให้เดือดค่ะ แต่ของพี่จะขอปั้นลูกชิ้นก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยลวกทีเดียวตอนปรุงก๋วยเตี๋ยวค่ะ ชามหมูเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะพักไว้ก่อนค่ะ ตอนนี้มาต้มลูกชิ้นกันก่อนค่ะ น้ำที่ต้มลูกชิ้นนะคะ ต้มให้เดือดแล้วก็หรี่ไฟลงอ่อนสุดค่ะ อย่าให้น้ำเดือดผุดนะคะ ให้นิ่งๆแบบนี้เลยค่ะ วิธีปั้นลูกชิ้นก็ง่ายๆค่ะ มือจุ่มน้ำนะคะ แล้วก็บีบหมูออกมาเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ ทัพพีก็จุ่มน้ำได้นะคะ นี่ค่ะ บีบลงแบบนี้นะคะ พอดีพื้นที่ที่วางกะละมังมันแคบนะคะ ก็เลยไม่ได้วางให้เพื่อนๆดูใกล้ๆค่ะ เดี๋ยวจะยกมาบีบให้ดูอีกทีนะคะ นี่เลยค่ะ เวลาบีบเราก็จะบีบแบบนี้นะคะ พอเนื้อหมูออกมาแบบนี้เราก็ตักลงน้ำร้อนได้เลยค่ะ พอทำครบหมดแล้วเราก็จะต้มต่อนะคะ ประมาณ 10 นาทีค่ะ หรือว่าดูเอานะคะ จากขนาดของลูกชิ้นที่เราปั้นค่ะ ถ้าลูกใหญ่ก็อาจจะนานนิดนึงนะคะ หรือไม่อีกวิธีหนึ่งก็ใช้บีบดูค่ะ ถ้าบีบดูลูกชิ้นของเราเด้งแน่นนะคะ ไม่แตกค่ะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยค่ะ เตรียมน้ำแข็งผสมน้ำเย็นจัดแบบนี้นะคะ ไว้รอเลยค่ะ ถ้าลูกชิ้นต้มสุกได้ที่แล้วตักใส่น้ำแข็งทันทีนะคะ ในขั้นตอนการน็อกน้ำแข็งนี้ก็สำคัญนะคะ ถ้าลูกชิ้นต้มสุกแล้วน็อกน้ำแข็งไม่เยอะก็ไม่เด้งนะคะ นี่ค่ะ ตักลงไปเลยค่ะ ใส่ไปทั้งหมดนะคะ ก็จะใช้เวลาอยู่สักประมาณ 5 นาทีค่ะ พอเย็นสนิทแล้วก็ตักพักให้สะเด็ดน้ำได้เลยนะคะ ตอนนี้ลูกชิ้นหมูเด้งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ หน้าตาโดยรวมก็จะออกมาแบบนี้ค่ะ ลูกชิ้นหมูที่เด้งจริงๆเวลาบีบจะไม่แตกนะคะ เดี๋ยวจะผ่าให้ดูด้านในกันค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ด้านในค่ะ เสร็จเรียบร้อยผ่านไปนะคะ ลูกชิ้นหมูเด้งสูตรง่ายๆค่ะ ลองทำกันดูนะคะ เดี๋ยวพี่จะขอทำก๋วยเตี๋ยวชามหมูต้มยำต่อเลยค่ะ บอกไว้ก่อนเลยนะคะ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยววันนี้จะแบบง่ายๆจริงๆค่ะ มีส่วนผสมแค่ซุปก้อนแล้วก็ตามที่ขึ้นให้นี่นะคะ เพราะไม่เน้นน้ำซุปค่ะ ส่วนของลูกชิ้นแล้วก็ชามหมูอร่อยอยู่แล้วนั่นเองค่ะ ต้มน้ำให้เดือดลวกชามหมูลูกชิ้นนะคะ เส้นปลาแล้วก็ถั่วงอกค่ะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมของเครื่องปรุงกันนะคะ พี่ก็จะขึ้นไว้ให้ตรงหน้าจอนี้เลยค่ะ ถ้าดูไม่ทันก็ไปกดดูตรงใต้คลิปอีกทีได้นะคะ รสชาตินี้ชิมดูก่อนนะคะ เวลาใส่น้ำซุปลงไปแล้วก็ชิมเอาตามที่เราชอบเลยค่ะ มาดูชามหมูที่ลวกเสร็จนะคะ เมื่อกี้ไม่ได้ยกให้ดูค่ะนี่นะคะ ก็จะมีลูกชิ้นถั่วงอกเส้นปลานะคะ แล้วก็ชามหมูค่ะ ไม่มีเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ ราดน้ำต้มยำลงไปค่ะ โรยด้วยผักชีแล้วก็ขึ้นช่ายนะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวชามหมูต้มยำแบบง่ายๆนะคะ เพื่อนๆลองทำกันดูเลยค่ะ รับรองอร่อยถูกใจแน่นอนนะคะ ดูจบแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ